อยู่ที่วัดบางสันติ นะครับ สามเณรที่นั่งโต๊ะทำบุญนะครับเชิญที่นั่งเลยนะครับมีผู้จะขอมิสซาทำบุญพระเณรนะครับ สามเณรท่านใดที่รับผิดชอบในการรับเงินทำบุญมิสซา ยินดีต้อนรับบรรดาสามเณรจากคณะพระมหาไถ่นะครับมาร่วมฉลองในวันนี้รวมทั้งมาร่วม เล่นกีฬาในช่วงบ่ายด้วยนะครับ วันนี้เราจะมีพิธีบูชาขอบพระคุณ โอกาส มิสซาแรกของคุณพ่อยอห์น ชัชวาลย์ วาปีเตานะครับในเวลา 10:30 น.นะครับ เอกลักษณ์ของสามเณรไม่ว่าคณะไหนนะครับ อยู่ศรีราชาต้องเตรียมหนีน้ำนะครับสังเกตแล้ว กางเกงหนีน้ำกันทุกคนเลย จริงๆแล้ว มันก็ไม่ใช่เอกลักษณ์ ยินดีต้อนรับคุณครูวรวุฒิสารพันนะครับในต่างประเทศมาแล้ว
เมื่อยามที่ว่า ฟ้ากว้างใหญ่สีครามจันทร์กระจ่างสีสดงดงามแวววามด้วยแสงสุริยา ก้มกล่าวกราบกรานเชิดชู บูชา สรรเสริญวันทา พระผู้ เรืองรองผู้สร้างทุกสิ่งราตรี ที่ว่า อีกทรงเมตตา รักษาปกครอง เมื่อยามราตรีสุริคอยเคลื่อนลับจรดวงจันทราเจิดจ้าอัมพรมวลดารากรพราวตา ก้มกล่าวกราบกรานเชิดชู บูชา สรรเสริญวันทา พระผู้ เรืองรองผู้สร้างทุกสิ่งราตรี ที่ว่า อีกทรงเมตตา รักษาปกครอง
บรรดาน้องเณร จากทั้ง 3-4 บ้าน บรรดาศิษย์เก่าและผู้ปกครอง และผู้มีเกียรติทุกท่านที่เคารพรักวันนี้
วันนี้เป็นการฉลองบ้านเณรนะครับ แล้วก็เป็นการฉลองบ้านเณรครั้งแรกของอธิการใหม่ของพ่อด้วยนะคุณพ่อโจอีครับเพิ่งย้ายมาประมาณปีกว่าๆนะแล้วก็เพิ่งจัดการฉลองบ้านวันครอบครัวของเณรครั้งนี้เป็นครั้งแรก ก็อาจจะมีขาดตกบกพร่องบ้าง ก็ขอกรุณาให้อภัยคุณพ่อด้วยนะครับ ก็เป็นอธิการมือใหม่นะที่กำลังจัดนะต้องขอบคุณการมีอยู่ของทุกคนโดยเฉพาะสมาชิกในคณะ
ศรีสวัสดิ์แด่ท่านผู้มีบุญ ท่านจะทูลพระคริสต์ผู้ยิ่งใหญ่ เทพเทวาและมนุษย์สุดแดนไตร ต่างชื่นชมอวยชัยให้เจริญ ท่านนั้นหรือคือทรงนิรันดร ท่านคือทรงศักดิ์สิทธิ์ที่ก่อนควรสรรเสริญท่านคือทรงผู้แทนได้รับเชิญ ท่านคือผู้เถิดเทินคริสต์ราชา พระจอมเทพอาทรท่านหนทุกข์ เกษมสุขเพราะพระคุณอารักขา ท่านคือทรงพลีชีวิตมีศรัทธา โปรดเมตตาเพศสมณะที่ประทานท่านเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์มีจิตมั่น ท่านเป็นทรงตลอดนิรันดร์อันสุขสันต์โปรดภาวนาเพื่อเราช่วยเอาการ เราจะได้เหมือนท่านบารมี